แซ่บค่ะซีด พีคภัทรศยา ฟาดบิกินี่ตัวจิ๋ว อวดอึมเผ็ดยั่วเกินต้าน เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ออกมาปล่อยทีเด็ดเมื่อไหร่ทำเอาวงการสะเทือนเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงสาวสวย พีคภัทรศยา ที่ต้องบอกว่าดีกรีความแซ่บเธอก็ไม่แพ้ใคร ซึ่งก่อนหน้านี้ทำเอาชาวเน็ตว้าวมาแล้วกับบิกินี่สีฟ้าสุดเซ็กซี่ โชว์ body หุ่นที่ผอมเพรียว อวดความแซ่บที่แรงเกินต้าน ล่าสุดเรียกว่าไม่ให้ชาวเน็ตได้พักสายตาเลยนะจ๊ะ ฟาดต่อกับบิกินี่สีเหลืองสุดเร่าร้อน โชว์อกอึมชัดเต็มตา อวด body หุ่นที่เป๊ะปัง ผิวขาวออร่ากระแทกตา มาพร้อมท่า pose ใส่ inner เซ็กซี่สุดพลัง บวกแคปชั่นสุดเด็ดว่า อากาศมันร้อนขออ้อนได้ไหมนะ งานนี้เล่นเอาแฟนคลับอดใจไม่ไหว รีบเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ